อีกตัวหนึ่งนะครับ นั่นคือปลากดหม้อ ลักษณะเด่นชัดของปลากดตัวนี้นะครับ เเนื้อตัวนี้จะสีดำหมดนะฮะแล้วก็ เด่นที่สุดก็คือ ตรงหางนะจะมีสีขาวทั้งขอบบนและล่างนะฮะแล้วก็ส่วนกระโดงหลังก็มีขีดขาวเหมือนกันนะฮะแต่จะเห็นไม่ค่อยชัดนะแต่ถ้าตัวใหญ่ๆจะเห็นชัดนะครับ ลักษณะตัวนี้มันจะ ตัวป้อมๆนะตำหลังจะป้อมๆนะฮะ แล้วก็ หากินในเวลากลางคืน และชอบอาศัยอยู่ในตามแหล่งน้ำที่มีน้ำไหลตลอดปีนะนั่นคือในลำห้วยที่มีน้ำไหลเอื่อยๆนะเราจะพบตัวนี้ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าตอนนี้เป็นปลาในพันธุ์ที่เริ่มจะหายากแล้วเพราะว่าจะไม่ค่อยเห็นตัวแล้วครับ นะที่นี่ก็ยังพอพบได้บ้างนะครับลักษณะตัวใหญ่ที่ได้ในปีนี้ก็ประมาณสี่กิโลกว่าเท่านั้นเอง นะสำหรับตัวนี้ก็ประมาณสักหนึ่งกิโลกว่าเท่านั้นเองนะครับ ปลากดหม้อนี่ ในเวลากลางคืนนะครับมันจะออกหากินเหมือนกับ ปลาปลากดเหลืองในตระกูลเดียวกันนะครับ ส่วนใหญ่แล้วอาหารที่ชอบนะจะเป็นพวกเหยื่อไส้เดือน นะตัวนี้ก็ตกด้วยไส้เดือนนะ แต่ว่ายังมีอีกอย่างหนึ่งก็คือประเภทเหยื่อสดประเภทปลาตัดนะฮะกุ้งก็กินนะครับ ลักษณะของปลาตัวนี้นะครับหนวดนี่จะไม่ยาวเหมือนปลากดคังนะมันค่อนข้างจะสั้นนิดหนึ่ง นะแล้วก็ การตกเนี่ย เบ็ดที่ใช้ตกนะส่วนใหญ่ก็ ใช้เบ็ดคัน ก็ต้องใช้ไส้เดือนที่เกี่ยว มีจำนวนอย่างน้อยก็สองสามตัวขึ้นไปนะครับในตะขอเบ็ดในตะขอเบ็ดเนี่ยนะฮะ ก็ไม่ควรจะใช้ใหญ่ไปนักนะฮะให้มันพอสมควรแล้วก็เกี่ยวสำหรับเหยื่อไส้เดือนได้สักสามตัวนะแล้วก็ปล่อยเป็นพุ่มไว้เลย นะแล้วก็ตะกั่วก็ต้องทิ้งถึงพื้นดินเหมือนกัน ในแต่ก่อนนะฮะชาวบ้านเนี่ยเขาชอบ ปลาตัวนี้ทานปลาตัวนี้เพราะว่าเขาบอกว่ามันมีรสชาติดีแล้วก็ มีความมันส่วนใหญ่นี่ชาวบ้านเขาจะเอา ไปทำอาหาร ประเภทแกงมากกว่านะนั่นคือพวกแกงหน่อไม้ถ้าเป็นส่วนใหญ่นะครับ ครับก็ เด่นชัดของมันที่สุดนะครับสีดำนะฮะสีดำเพราะนั้นถ้าไปพบที่ไหนเนี่ยมันจะเห็นชัดเลยว่ามันมีลักษณะสีดำนะฮะถ้าเรามองจริงๆแล้ว ตัวปากด้านปากเนี่ยจะแบนนะครับไม่เหมือนปลากดเหลืองปลากดเหลืองจะเริ่ม สูงขึ้นนะหัวจะโต ครับก็ ถ้านักตกปลานี่ อยากจะตกตัวนี้นะครับก็ต้องไปหาในแหล่งน้ำไหลของธรรมชาตินะที่มีน้ำไหลตลอดปีแล้วก็วางเหยื่อให้ถึงพื้นดินเพราะว่าตัวนี้อาศัยอยู่น้ำลึกได้ด้วยนะครับเหมือนกับปลากดทั่วๆไป